สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคล กล้องวงจรปิด Hi-View และ Hi-View จี พี เอส นมโฟร์โมส เดี๋ยวพบเลยแล้วกันนะฮะทองก้อนตลกนานาชาติครับพี่ครับ
ครับผม
อ้าวมาแล้ว
Thank you man thank you สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hi man สบายดีนะ สบายดี
ไม่สบาย
เอ้า โอ้เป็นอะไรไม่สบายอ่ะ
อ๋อ ก็มันเหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหม
ใช่
พอเราอ้วนเนี่ยก็เลยเหนื่อยใช่ป่ะ
เกี่ยวด้วยเหรอ
จริงๆแล้วอ่ะมาจากประเทศไหนแนะนำตัวเองด้วย
อเมริกาครับผม
อเมริกานะ
เป็นคนอเมริกาครับ
อยู่รัฐไหน
รัชดา
รัชดามีด้วยเหรอ
มีอเมริกามีทุกรัฐเลย
ทำไมมีแต่รัฐแต่รัฐ
อ๋อ พวกอเมริกามันขี้เกียจเดินอ้อม
ผมพูดไทยแล้วคุณพูดบ้านคุณได้ไหม
ไงนิดเดียวเพลิน
สวัสดี
สวีดา
ภาษาอะไรเนี่ย
อเมริกา
จริงนะ
จริงสิ
สวัสดี
สวีดา
พูดได้
ไทยดูด
ได้ทุกคำ
ดำทุกคาย
เก่งจริงนะ
กาจริงเน่ง
เก่งจัง
กังเจง
เก่งจัง
กังเจง
ฝรั่งติ๊งตอง
คนไทยหัวล้าน
ผมใส่หมวกอยู่ไม่มีใครรู้แล้ว แล้วจำไว้ด้วย จำไว้ด้วยต่อไปเขาไม่เรียกหัวล้านนะทรงเนี้ย
เรียกว่าอะไร
บ๊อบเท
ว้าย มันจะเทยังไงอะ
เทไปข้างหลังไง คุยกับคุณนี่ไม่ดีเลยเลย เข้าตัวตลอดให้แม่อันนี้มาจากประเทศไหนอะ
มาจากฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศส
อันนี้ไม่ใช่ฝรั่งเศส
ไม่ใช่ฝรั่งเศสแล้วมาจากไหน
ลักษณะมันเป็นเศษฝรั่ง
เอาไม่ใช่เศษฝรั่ง
แล้วคุณเป็นใครอ่ะ
เป็นนักธุรกิจ
อ๋อเขาเป็นนักธุรกิจส่งออกเกี่ยวกับเจวเวลรี่
เกี่ยวกับเพชรพลอยครับ
ขายทับทิมกรอบครับ
เอาพอถ้วยหนึ่งใส่น้ำแข็งครับ
พูดเล่นแต่คนนี้ดีกว่า มาจากประเทศอินโด มาอยู่สิบปีแล้วเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันคนนี้ มาอยู่เมืองไทยสิบปีไปไหนมาไหนเติมน้ำมันไม่ต้องเสียตังค์ฮะ
โอ้โหรวยมาก
มันไม่มีรถ
ประธานโทษผมอยู่กรุงเทพเก้าปีแล้วครับ
อ๋อ
ไม่เคยนั่งรถเมล์ครับ
นั่งแต่รถไฟ บี ที เอส
ยืนตลอด
คนเยอะคนเยอะ เห็นหน้าตาแบบนี้คุณร้องเพลงเพราะไหม
จริงหรือเปล่า
อยากฟังเพลงอิสราเอลไหม
เอออยากฟัง
Music จัดไป Yo, what's up, man?
โยโย
ใครดังพระที่อับแสงดังดวงดาวหมดมนใครดังคนและหมดไฟ
โยโย
วันที่อาทิตย์ร้อนและและจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนนี้มันไม่อยากหายใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลผันเปลี่ยนเพน ไม่มีอีกฝนฟ้ากรามงามดอกสวยไม่งามแห่งเดียวขาดความรักและกำลัง หัวใจเป็นตั้งแต่และโลกความหัก
โย
เป็นตั้งแต่และโลกความหักที่เคยคอยเคยหอมคิดทอดแล้วหน้าหัวใจ
โยโย
ตั้งไว้สิมามันมาไม่และบันฟ้าสีฟ้าเลี่ยมฟ้าได้น้องบอกให้คอยยังจำได้บ่คำสัญญายังจำได้บ่เราจะได้บ่จบกับตัวเธอบ่ถอยคิดฮอดได้ความหักเธอมันเป็นจังใดและยังคิดถึงเธอนะอ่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 ะ
อุ้ย เฮ้ยผมชอบเพลงเขาอะโอ้ยคุณจะมา
ชมอะไรกันนะกันนะ
คุณจะมามองอะไรผมคุณดำ
ใครดัง
อะไรนะ
ใครดัง
ถาม อยู่ยังจะถามไอเลยว่าใครดำ
ก็ดังตรงไหน
ดำทั้งตัวแหละ สมายมั้งสิสมายให้เห็นมั่ง เออ ใช้กันหรือยังครับยาสีฟันดารี่ นี่นี่คนนี้ไม่ธรรมดานะเพื่อนผมนะฮะเป็นนักร้องด้วย
อ้าวจริงเหรอ
นี่เป็นนักร้อง
อะไร
M
เอ็ม เอ็ม Star
M Star
โอ้โหนักร้องดังนะเนี่ย
Yes man นี่รัก
โอ้โห ไอเนี่ยนักร้องดัง
เพื่อนโชว์เลยเพื่อนโชว์ให้เขาดูว่าเราเก่งขนาดไหนเรื่องเพลงเอาแค่ beatbox ไหม beatbox
Beatbox มันคืออะไร
ใช้ปากกระตุกเนี่ยทำดนตรีเขาเรียก beatbox
มีด้วยเหรอ
อ่ะไม่เคยรู้เลยไม่เคยได้ยินจัดไปพี่พี่ดำจัดเลย
ดำ
เออเต็มที่ไปเลย
โอเค
Yo what's up man Yo yo เอ้ยเดี๋ยวเอาช่วยหน่อยได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหมยืนทำไมอ่ะ
เอาเอายังไงยังไง
ยืนกันทำไมกันเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาจะให้ช่วยอะไร
เออช่วยหน่อยเอาเสียง sound หรือเสียงอะไรเข้าไปอ่ะคอรัสก็ได้อะไร
เสียงอะไรก็ได้โอเคเดี๋ยวจัดให้
เอาเอาเอา ช่วยด้วยนะครับคุณฝรั่งเศส one two three yo Yo what's up man เฮียเฮีย กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตาเราก็จ้องเล่มองเพราะในคลองเรามีหอยปูปลา กาบกาบ หยุดทำไมล่ะคุณกำลังเพลินเลย ฮะมองทำไมอ่ะ หน้าผมเหมือนญาติคุณเหรอ ไม่ชอบเหรอเพลงนี้ไม่ชอบเหรอแล้วจะเอาเพลงไหนล่ะ
เพลงเพลงนี้ปัญญาอ่อนเนี่ย
คุณว่าใครปัญญาอ่อนคุณจอนผมออกทีวีคุณกล้าว่าผมอย่างนี้เลยเหรอคุณจอน ผมหัวหน้าคุณนะ
เอาหัวหน้าผมไม่ใช่หัวผมนะ
นี่ บ้านคุณแอฟริกานี่พ่อเรียกอะไรพ่อ
บิดา
จำ รูวันด้านี่พ่อเรียกอะไรนะ
บิดา
แล้วแม่
มันดา
พ่อ
บิดา
แม่
มันดา
แล้วอย่างตัวอยู่
เมียนดา
รบกวนพี่ๆแค่นี้นะครับกับไอ้สิ่งที่แบบหยาบคายอย่าจำมาไว้นะครับต้องขออภัยด้วยฝากไว้ด้วยในใจนะครับกับทองก้อนนานาชาติครับผม
บอกว่าแต่ละคนพูดไทยชัดมากแล้วแล้วมุกตลกนี่ขำนะถือว่าขำขำธรรมชาติมากเลยนะฮะ อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาว่า
ไทยก็เป็นเถอะ
ผู้อีสานเนี่ยอีสานเนี่ย ผู้อีสานเหรอ อีหลีบอก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเนี้ยคนเนี้ยเมื่อกี้เราลองพูดไทยชัดมากเลยนะ
ฝรั่งเศส
เออเป็นฝรั่งเศสอยู่อยู่เป็นฝรั่งเศสใช่ไหม
เป็นคนเยอรมัน
ฮะ
คนเยอรมัน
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 เยอรมันแต่ว่าอยู่เมืองไทยนานยังครับ
ก็สักพักใหญ่ครับ
สักพักใหญ่
สักพักใหญ่เขาไม่ได้นาน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตอบกลางมากสักพักหนึ่ง
พูดไทยก็ได้เยอะใช่ไหม
คนนี้เขาเป็นเพื่อนไม้พิรัตด้วยนะคะเขาเคยสัมภาษณ์เขาเขาเป็นเพื่อนไม้พิรัต
ก๊อฟไม้เหรอก๊อฟไม้เหรอ
ช่วยกันทำเพลง
เหรอ
เขาร้องด้วยเขาร้อง
เหรอร้องเพลงก๊อฟไม้ด้วยเหรอครับ
โยโย่
เอ้ก่อนออกมาทานนานไหม
ไม่ได้ทา
ไม่ได้ทาตัว
ตัวสูงไงอายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่ ปีนี้
สิบเก้าครับ
สิบเก้า
โกหก บ้าจริงอายุสิบเก้าอ่ะ
ไม่ใช่ผมกับเอ่อเด็กผมอายุสิบเก้า
อ๋อเด็ก แฟนเขา เฮ้ยพี่
พี่ไม่ดูตัวเลยนะเนี่ยพี่ พี่อยากเห็นเลือดใช่ไหม
ร้องร้องเพลงพี่เบิร์ดได้ด้วย
พี่บอกว่าถ้าพี่สู้คนพี่ตายแต่เด็กแล้ว พี่ไม่อยากจะมองเขาใกล้ๆแล้วตัวคุณอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
อยู่
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
อายุอยู่
อยู่อ่ะ
สามเก้าครับ
สามเก้าแล้วโอ้อายุเยอะแล้วเยอะกว่าผมปีหนึ่งสวัสดีครับ
กี่ปีที่แล้วพี่
ฮะ
กี่ปีที่แล้วอ่ะ
สิบปีก็บ้า
นี่ก็พูดไทยเก่งนะ
นี่นี่อันนี้อเมริกา
เห็นบอก
จะชี้หน้าผมทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่จะบอกว่า ใครเป็นดีไซน์การแต่งตัวให้คุณ
ดีไซน์เองหรือเปล่า
อ๋อไม่มีเลยครับ
แต่งเอง
ไม่มีดีไซเนอร์เลย
แต่งเอง
แต่งเอง
ก็ใช่ดิผมตลกไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์
เฮ้ยแต่เขาเฮฮานะ
เฮฮาเฮฮา
ตกลงใครเป็นคุณเป็นหัวหน้าคอยจัดไปนะครับอ๋อแล้วก็คือห้าคนนี้ก็ประจำ
ประจำ
โอเคนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมาร่วมรายการกับเรานะครับคุณโสพลคุณทองก้อนและทีมงานด้วยครับขอบคุณครับ ตอบไม่ได้เลยเออแต่ว่าแต่ว่าคณะเขาพูดชัดนะแล้วมุกมักมันได้ไง
น่ารักดีน่ารักดี
ไม่มีไม่หยาบคาย
ไม่หยาบคาย
อ่าวันนี้เวลาหมดพอดีนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับดาราทั้งหกท่านที่มาร่วมรายการกับเรานะครับคุณเชนนะฮะน้องน้องเกรซนะครับแล้วก็คุณคุณดิมด้วยทัตทูคัลเลอร์นะฮะน้องครีมด้วยนะครับคุณไทยและคุณท็อปครับขอบคุณครับ น้องๆนะครับจากโรงเรียนบัวใหญ่เทคโนโลยีพาณิชยการครับขอบคุณครับ
ใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมหน้าเอื้ออาทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ